สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ปุ๋ยดีดินดีพืชพันธุ์ดีผลผลิตต้องดี วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการ ปรับแก้ วิธีการปลูกแตงโมในโรงเรือน รอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยปลูกได้ผลผลิตค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แต่ว่าก็ประสบปัญหาเรื่องการทำงานนะครับเพราะว่า ปลูกเสร็จแล้ว เวลาที่จะตากดินต้อง ยกถุงเพื่อจะเท เทตากดิน นะครับโอ้โหกว่าจะเสร็จผมใช้เวลาพอสมควรในการทำนะครับตอนนี้ ก็เริ่มคิดถึงวิธีการจะทำงานให้ง่ายขึ้นก็เลยมีแนวคิดว่า ทำเป็นบล็อกขึ้นมาแล้วพอเสร็จปุ๊บอพอเสร็จปุ๊บเนี่ยดึงไอตัวบล็อกซึ่งเป็นไม้เชอร่าเนี่ยออก แล้วตากดินได้เลย พอจะปลูกรอบใหม่ก็เนี่ยแค่ตอกตอกลงไปแล้วก็ โกยดินเข้ามาทำเป็นบล็อกเหมือนเดิมซึ่งหนึ่งข้อดีก็คือตากดินง่ายสองได้ดินเพิ่มขึ้นมาเขตรากพืชเยอะขึ้นทำงานง่ายขึ้นผลผลิตก็น่าจะเยอะขึ้นแต่ว่าอาจจะมีข้อเสียในเรื่องของการติดโรคไม่ว่าจะเป็นเหี่ยวเขียว โรครากเน่าต่างๆได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราบริหารจัดการได้ดีไม่ว่าจะเป็นการใช้พวก ไตโคเดอร์มา หรือการใช้พวกจุลินทรีย์เง่ากล้วยต่างๆมาช่วยในเรื่องของนี้อาจจะ พอจะบรรเทาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ อันนี้เป็นโรงเรือน หกคูณสามสิบเมตรผมทำเป็นบล็อกก็คือบล็อกตอนนี้ ตรงนี้จะปลูกแตงโมเป็นหลักเลยแต่ว่าด้านนี้นะครับ ด้านตรงนี้ จะเป็นการปลูกผักเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่ฤดูหนาว ตรงนี้จะประยุกต์ปลูกกระหล่ำปลีด้วยปลูกเป็นพวก คะน้าด้วยอาจจะเป็นเคลอาจจะเป็น สวิตชาร์จด้วยนะครับก็ก็เลยกะว่าจะทำเป็นบล็อกที่กว้างหน่อย นะครับสำหรับตรงนี้ถ้าไม่ทำ นะครับถ้าไม่ทำตรงนี้อ่า อ่าไม่ทำแตงโมก็สามารถจะเอาเอาที่แขวนแตงโมข้างบนออกเพราะว่าเขาอาจจะบังแสงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้พื้นที่ถ้าเกิดได้มาดินเดิมเราสามารถปลูกพืชได้อยู่แล้วเพราะว่าทำการตากจนแห้งสนิทเลยนะครับตอนนี้ ก็ตรงโน้นวิธีการทำ พาคุณผู้ชมไปดูนะครับง่ายๆ ใช้เหล็ก อันนี้เป็นเหล็กสามหุ่นเนาะ
ครับ
พี่รินเหล็กสามหุ่นยาวประมาณสี่สิบเซน เราจะใช้ยาวกว่านี้ก็ได้แต่มันจะเปลืองแต่ว่าเราใช้ตอนนี้ก็คือสี่สิบเซนตอกให้เฉียงเข้ามาด้านในนิดนึงทำไมต้องเฉียงเข้ามาด้านในคุณผู้ชม เพราะว่าเวลาเขาได้รับน้ำหนักจากน้ำแล้วก็ดินที่อยู่ตรงนี้ ถ้าเราตั้งตรงก็จะแบะออกข้างนอกเกินไปนะครับแต่ถ้าเราตั้งเฉียงเข้ามาด้านในเวลาได้รับปุ๊บก็จะไม่ได้เอียงไม่ได้เฉไปฝั่งขโน้นมากนะครับคุณผู้ชมบล็อกนี้ระยะห่างอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับ บล็อกนี้ สี่สิบถึงสี่สิบสอง เซนติเมตรเราก็จะปลูกแตงโมในระยะห่างประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซน นะครับในแต่ละแถวเนี้ยอาจจะ แถวเนี้ยถ้าปลูกแตงโมก็ได้ประมาณสักแปดสิบกว่าเก้าสิบต้น ได้อยู่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มาดูว่าพอปลูกไปแล้วผลผลิตจะเยอะไหมเพราะว่าตอนนี้เราปรับแก้เรื่องของ โรงเรือนให้แบะออกเพื่อรับแสงได้เพิ่มขึ้นตอนนี้เรามาปรับแก้ในเรื่องของ เขตรากพืชขยายพื้นที่ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ รอบที่แล้วมีปัญหาเรื่องเพลี้ยในเรื่องของมุ้งเราก็เปลี่ยนมุ้งใหม่ให้ตาถี่ขึ้นนะครับ ค่อยๆแก้ปัญหาไปตามตามเหตุเลย จนกว่าจะได้ บทสรุปจนกว่าจะได้สูตรที่สำเร็จแล้วก็ได้ผลดีทำงานง่ายที่สุดนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้สี่สิบเซนแต่ว่าตรงเนี้ย เราปลูกกะหล่ำปลีได้ ผมดูแล้วก็น่าจะ ถ้าเอาจริงๆเต็มบล็อกนี้นะครับ กะหล่ำปลีอาจจะได้ถึงสามแถวเลย อ่าบล็อกเนี้ยแถวเนี้ยก็อาจจะประมาณสัก เมตรห้าสิบถึงเมตรแปดสิบเซน ก็ ระยะห่างของหลุมกะหล่ำปลีอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะครับ ก็ถ้าเป็นจุดนี้ ถ้าเป็นแถวนะครับอาจจะต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับต้นหนึ่งก็อยู่มุมนี้ ก็จะได้สามแถวส่วนระหว่างกลางเนี่ย ก่อนที่จะโตก็จะเป็น พวก กวางตุ้งเป็นสวิตชาร์ดเป็นผักสลัด อ่าเป็น พวกคะน้าสามารถจะปลูกได้เช่นกัน เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูว่าหน้าหนาวปีนี้เราสามารถจะปลูก ผัก ในโรงเรือนนี้ได้ผลผลิตดีไหมได้มูลค่าเท่าไหร่มาดูกันปลูกแบบผสมผสานนะครับรอบนี้ปลูกแบบทั้ง แตงโม นะครับ ทั้ง อาจจะมีเมลอนเพิ่มเพื่อให้คนที่ได้มาเรียนอย่างพี่รินนะครับพี่สมชายได้รู้ว่าวิธีการปลูกเมลอนเป็นยังไงนะครับปลูกแบบผสมผสานมารอติดตามชมกันว่าเราจะทำสำเร็จไหมระหว่างรายทางเนี่ยเราจะ เจอปัญหาอะไรบ้างนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีครับ